สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอินะคะ ชะนิ vip ค่ะทุกคนเช้าบ่ายวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะทุกท่านค่ะ วันพฤหัสบดีนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการจอเด่นวิ่งรูดนะคะ แยกรอบเช้าและรอบบ่าย ส่วนท่านไหนไม่ชอบเลย รอเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะทุกท่าน เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่า เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ เราไปรับชมวันที่ ยี่สิบสอง ก่อนพี่น้อง ค่อยมาดูวันที่ ยี่สิบสาม นะคะทุกท่าน วันที่ ยี่สิบสอง นะคะ จะให้เด่นรอบเช้า เจ็ด และ หก เด่นรอบบ่าย แปด และ เจ็ด รอบเช้ามา หก สาม ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ค่ะทุกคนมาคู่ตัวเด่นนะคะทุกคน เจ็ด เจ็ด พี่น้อง เจ็ด มาสองเด้งเลยนะคะทุกคน รอบบ่ายจะให้ แปด และ เจ็ด มา ห้า เจ็ด หก ศูนย์ เจ็ด ค่ะทุกคนค่ะ วันนี้คู่ตัวเด่นมาสองคู่ทั้ง เจ็ด เจ็ด ทั้ง เจ็ด หก หก เจ็ด ทุกทุกคน ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจไม่ได้จับให้เนาะค่ะพี่น้องรอบบ่ายก็เจ็ดมาสองเด้งนะคะสำหรับเลขเด่นประจำวัน สี่ กับ เก้า วันนี้หลุดหมดนะคะทุกคน สี่ กับ เก้า หลุดหมดพี่น้องแต่ว่าคู่ตัวเด่นนี้ยิ้มหวานเลยนะคะทุกคนสำหรับใครที่ตามเนาะค่ะ โชคดีเฮงๆปังๆในทุกๆวันนะคะทุกคนขอบคุณทุกทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะทุกท่านค่ะสำหรับวันที่ ยี่สิบสาม จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้อยู่ที่ สอง และ หนึ่ง เรามาดูความน่าจะเป็น สอง สี่ สอง สาม สอง ห้า สอง ศูนย์ สอง หก สอง เจ็ด หนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ สี่ และ สาม ค่ะ สี่ นะคะ สี่ สอง สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ หก สาม ค่ะ สาม สี่ สาม สอง สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม ห้า สามเจ็ดค่ะทุกคนประมาณนี้ค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ เอฟ ซี ค่ะสองหนึ่งสี่สาม สองสี่สี่สอง สองสามสามสอง หนึ่งสองสองหนึ่ง หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งสามสามหนึ่ง สี่กับหนึ่ง สี่กับสามรอบบ่าย สี่สองสองสี่ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ สามสี่สี่สาม สามสองสองสาม สามหนึ่งหนึ่งสามค่ะทุกคน นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วกลับด้วยทุกคู่นะคะทุกคน ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันพฤหัสอยู่ที่ห้ากับศูนย์ เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลห้าห้า เลขห้าและเลขศูนย์นี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันแล้วแต่ความชอบค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่สองและหนึ่ง เด่นประจำวันอยู่ที่ห้าและศูนย์เป็นสองห้าห้าสอง สองศูนย์ศูนย์สอง ไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะ หนึ่งค่ะ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง สี่กับสามรอบบ่ายและห้ากับศูนย์เป็นสี่ห้าห้าสี่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ สามค่ะ สามห้าห้าสาม สามศูนย์ศูนย์สามค่ะทุกท่าน ไม่ติดคู่ตัวเด่นสักคู่นะคะทุกคนประมาณนี้นะคะทุกท่านมีคู่ไหนที่ชอบบ้างไหมคะ ชอบก็ค่อยตามนะคะทุกท่านไม่ชอบก็เลื่อนผ่านสถิติมีเข้าไม่หลุดค่ะ สำหรับคู่ที่ใจจับให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะทุกท่านค่ะ ถ้าใครไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้แต่ชอบตัวเด่นก็สามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบนะคะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิ vip วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้นะคะสำหรับวันนี้ใจขอให้ ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันมันสุขสุขคนค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ